วันนี้ครูจะมาให้ 2 ความลับ ถ้าคุณอยากจะทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จเร็ว 1. คุณต้องคิดว่าตัวคุณเองเป็นบริษัทสื่อ คุณต้องออกมาผลิตสื่อทุกวันลงช่องของคุณ เพราะถ้าวันนี้คุณไม่ออกมาผลิตสื่อลงช่องของคุณ มันจะไม่มีใครมาขายสินค้าให้คุณ คุณต้องออกมาทำคอนเทนต์ทำคลิป เพื่อทำให้คนรู้จักคุณทำให้คนรู้จักแบรนด์คุณทุกวันทุกวัน ดังนั้นสื่อที่คุณผลิตออกไป คุณต้องให้ความสำคัญกับการที่มันจะสร้าง Personal Brand ให้กับตัวคุณทำให้คนจำคุณได้ เพราะวันนี้การที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องขายตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่จะขายสิ่งอื่น เมื่อคุณขายตัวเองได้แล้ว เดี๋ยวอย่างอื่นคุณก็ขายได้ 2. หัวข้อ คุณต้องเก่งในการเขียนหัวข้อ ถ้าคุณเขียนหัวข้อไม่เก่ง ต่อให้คุณแต่งตัวดีแค่ไหน จัดฉากดีแค่ไหน แต่หัวข้อคุณไม่โดน คนก็จะไม่หยุดดูทำให้คุณเสียเวลาเปล่า เปลืองแรงเปล่าในการที่คุณออกมาทำคอนเทนต์ คุณจึงต้องฝึกเขียนหัวข้อให้คม เขียนหัวข้อให้เก่ง เพราะหัวข้อจะบังคับวิธีคิดของคุณ วิธีพูดของคุณ วิธีการสื่อสารของคุณ และบังคับฐานแฟนของคุณ คุณจะได้ฐานแฟนที่ใช่สำหรับคุณ และทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้ ส่วนฐานแฟนที่ไม่ใช่เขาก็จะไม่เข้ามาดูคุณมาติดตามคุณ คุณจึงต้องฝึกการเขียนหัวข้อการทำคอนเทนต์แรก ๆ คุณอาจจะยังไม่เป็นอาจจะยังไม่เก่ง คุณก็ไปก๊อปปี้ก่อนแล้วก็มาทำในสไตล์ของคุณ เดี๋ยวคุณฝึกบ่อยๆ ฝึกซ้ำๆ เขียนซ้ำๆ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งในการเขียนหัวข้อ เก่งในการเขียนคอนเทนต์ และทำให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณอยากจะทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จเร็ว 1. คุณต้องคิดว่าตัวคุณเป็นบริษัทสื่อ แล้วผลิตสื่อลงช่องของคุณทุกวันทุกวัน 2. คุณต้องเก่งในการเขียนหัวข้อ เขียนคอนเทนต์ เพราะถ้าวันนี้คุณไปเสียเวลาจัดฉากให้สวยแต่งตัวให้สวย แต่หัวข้อคุณมันไม่โดน มันจะทำให้ทุกสิ่งที่คุณลงมือทำไปมันสูญเปล่า คุณจึงต้องฝึกการเขียนหัวข้อให้เก่ง ชอบคลิปนี้ชอบความรู้ดีๆแบบนี้กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูไก่โต้งจะเอาความรู้ดีๆ มาให้กับพวกเราทุกคน